สวัสดีค่ะ สวัสดี FC สวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกๆท่านเนาะค่ะที่กำลังติดตามตัวเลขแนวทางลาวพัฒนาผ่านทางช่องของล็อคกิ๊กพารวยอยู่ค่ะณนี้ตอนนี้เนาะค่ะ ค่ะในคลิปนี้ มาเจอกันเหมือนเดิมคือเก่าค่ะ เลิกงานมา มาตำต่อตำลาวเนาะ ตำลาวต่องวดเลยค่ะสำหรับในคลิปนี้จะมีของเซียนชนะแม่มารวย ของหลวงพี่แขก แล้วก็ของอน้อยนำโชค กับสีแนวทางเนาะ ในคลิปนี้ สำหรับแนวทางลาวพัฒนาต่องวดเนาะคะของวันจันทร์ ก่อนอื่นก็ต้องกราบขอบพระคุณตัวเลขแนวทางจากเซียนชนะแม่มารวยอน้อยนำโชคแล้วก็ของ หลวงพี่แขกเนาะกราบขอบคุณขอบคุณหลายๆที่ให้ตัวเลขแนวทางมาวางทางช่อง แล้วก็กราบขอบพระคุณ FC แฟนคลับทุกทุกท่านเนาะค่ะพ่อแม่พี่น้องลุงป้าน้าอาพี่ๆเพื่อนๆเนาะบ่ว่าจะเป็น FC เก่า FC ใหม่กราบขอบคุณขอบคุณหลายๆค่ะสำหรับคนใหม่ที่เพิ่งเข้ามาเนาะแอดก็อยากจะขอกล่าวจักหน่อยสำหรับรัฐบาลไทยถ้าผู้ใดอยากติดตามเนาะค่ะ แนวทางรัฐบาลไทยล็อคกิ๊กจะลงทางช่องของเซียนหนุ่มเนาะพิมพ์เข้าไปว่าช่องของเซียนหนุ่ม เพิ่นจะยืนกอดอกเสื้อแดงเสื้อกีฬาเสื้อแดงอยู่นั่นล่ะค่ะสำหรับรัฐบาลไทยเนาะจะแยกช่องลงเพราะว่า แอดจะบ่ปนในลาวพัฒนาก็อาจจะค้นหาช่วงนี้อาจจะค้นหากันยากแน่จักหน่อยเนาะสำหรับคนใหม่ อาจจะเจอบ้างไม่เจอบ้างนะเพื่อความสะดวก นะคะลาวพัฒนาก็จะอยู่ในช่องนี้เป็นหลักเนาะ ในช่องนี้เป็นหลักไม่มีอะไรมาปะปนเนาะค่ะลาวอย่างเดียวค่ะ แต่ถ้าผู้ใดอยากติดตามพวกลาวสตาร์ลาวสามัคคีฮานอย ไปที่ช่องของมาดามชาแนล2เนาะค่ะ อันนี้ของแนวทางของพวกฮานอยลาวสามัคคีเนาะ อ่ะเพื่อบ่เป็นการเสียเวลาเนาะค่ะ เลขทุกตัวเหมือนเดิมคือเก่าค่ะ ถ้าบ่เข้า ถ้ามันหลุดเรากิ๊กก็ต้องขอโทษขออภัยไว้ล่วงหน้าเนาะ เลขมีเข้ามีหลุดโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมแล้วก็รับฟังคือเก่าเช่นเคยเนาะ เพื่อบ่เป็นการเสียเวลาไปหาไปเบิ่งตัวเลขแนวทางต่องวดกันก่อนค่ะ เอาของแม่มารวยเนาะค่ะ แม่มารวยกันก่อนเนาะ ของแม่มารวยเป็นจังไดกันแน่ค่ะ เน้นๆเจาะๆตรงๆ ให้แค่สองหางสำหรับตัวเน้นเนาะ แต่ว่าจับคู่ก็อาจจะ มาหลายหางแต่ว่าเน้นเวลาเน้นนี่ เข้าตรงๆเต็มๆค่ะ ของแม่มารวย บางที่ก็เข้าตัวจับคู่ เข้าแบบใกล้เคียงเนาะงวดที่ผ่านมาก็หลุดเนาะหลุดสองงวด แล้วก็มีเข้ามีหลุดบ้าง นี่ของแม่มารวยก็เข้า เวลาเข้าก็เข้าตรงๆค่ะ ตัวเด่น หลุดบ้าง แล้วก็เข้าเนาะสำหรับแนวทางของแม่มารวย แต่ในงวดนี้คืนวันศุกร์ที่ผ่านมาเข้าที่69เต็มๆค่ะสำหรับสายเน้นสายเจาะผู้ใดตามของแม่มารวย อ่ะคืนนี้ตามต่อค่ะของวันจันทร์เนาะ วันจันทร์ตามต่อ ตามต่อค่ะสำหรับสายวิ่งรูดเด่นบนล่างงวดนี้ของแม่มารวยให้เด่นที่2กับ3ค่ะ2ตัวให้ที่27 28 29 24 37 38 39แล้วก็34ค่ะ เน้นที่2หางเนาะมี28กับ38ค่ะสำหรับตัวเน้นตัวเจาะเลข2ตัว2หางกับตัวเน้นเพิ่นเนาะ28และก็38ค่ะ เด่นที่2กับ3ค่ะย้ำอีกครั้งเนาะค่ะสำหรับแนวทางต่องวดวันจันทร์กับลาวพัฒนาของแม่มารวย เด่น2กับ3ค่ะแคปหน้าจอเนาะ ต่อของเซียนชนะค่ะเป็นจังไดกันแน่มีผู้ใดเฮงผู้ใดมานปังไปกับเพิ่นบ่สำหรับเจ้าพ่อสายเด่นสายวิ่งสายรูดอยู่แล้วเนาะ เลขจับคู่เพิ่นเข้าค่ะงวดนี้เต็มๆค่ะแถมยังเข้าตัวตรงๆ ตัวเน้นๆตรงๆสำหรับ69เนาะเลขเด่นเพิ่นก็มาทั้ง2ตัวค่ะมาทั้ง2ตัวแล้วก็กอดคอกันมาพร้อม สำหรับที่ผ่านมาก็เข้าตัวเด่นต่อเนื่องแล้วก็ต่องวดเนาะของเซียนชนะ งวดนี้ เต็มๆค่ะ ไม่ต้องกลับนะผู้ใดมักเลขบ่กลับก็ได้แน่นอนสำหรับเซียนชนะค่ะผู้ใดตามเนาะ ตามต่อค่ะวัน จันทร์ กับลาวพัฒนาสายวิ่งลูดเด่นบนล่างของเซียนชนะงวดนี้ให้เด่นที่0 5และก็8ค่ะ2ตัวให้ที่50 08 07 02เน้นทั้ง4หางเนาะเพราะว่าเลขเพิ่นบ่หลายหางค่ะเพิ่นเน้นทั้ง50 08 07 02ค่ะสำหรับแนวทางของเซียนชนะ แคปหน้าจอเนาะค่ะ งวดที่แล้วเขาตรงๆเต็มๆเน้นๆ เขา จริงจังขนาดเลยค่ะสวยงามสุดหรูค่ะสำหรับ69ไม่ต้องกลับเนาะตามต่อค่ะต่องวดค่ะมื้อนี้ กับวันจันทร์เนาะ แคปหน้าจอมาต่อที่ของหลวงพี่แขกหลวงพี่แขกจับคู่ว่าเขานะคะ จับคู่ไม่เข้าหลุดไปแต้มนึงนะเสียดายให้86เนาะค่ะให้86ออก58ออกตัวกลับเนาะ เสียดายตัวเลขแนวทางแต่ว่าเลขเด่นยังเดินดีค่ะของหลวงพี่แขก เด่นเดินดีเด่นยังมา เด่นต่อเนื่องเขาเน้นๆกับเขามาแล้วเนาะสำหรับของหลวงพี่แขกเด่นมาทั้งสอง มีหลุดบ้าง หลุดบ้างบางงวดแต่หลุดบ่โดนค่ะของหลวงพี่แขกสำหรับเลขเด่นสังเกตดูดีๆเนาะ ตามต่อค่ะงวดนี้ของหลวงพี่แขก งวดนี้ต่อวันจันทร์สำหรับลาวพัฒนาสายวิ่งรูดเด่นบนล่างงวดนี้ให้เด่น1กับ8ค่ะ8ยังบ่ทิ่มเนาะยังไม่ทิ้งลองจับตามองเบิ่งว่า8จะมาอีกบ่สำหรับแนวทางของหลวงพี่แขก เด่นที่1กับ8 2ตัวให้ที่18 47 28 57เน้นที่18กับ47ค่ะ3ตัวให้ที่718 418 518 เน้นที่ 718 ค่ะสำหรับเลข 3 ตัวเนาะ เลข 4 ตัวก็ให้มา 1 หางเนาะ หางเดียวเน้นๆ 4718 เอาแคปหน้าจอ ตามต่อกับลาวพัฒนาของหลวงพี่แขกเนาะผู้ใดเป็น FC แฟนคลับของเพิ่นสายวิ่งสายรูดมาแน่แท้อีหลี ต่อที่อน้อยค่ะ ของอน้อยอน้อยต้องขออภัย FC แฟนคลับหลายๆเนาะหลุดค่ะงวดนี้หลุด ตามต่อและไปใหม่เนาะตามต่อไปใหม่ค่ะ ของหลวงพี่ของอน้อยนำโชคสำหรับลาวพัฒนาสายวิ่งรูดงวดนี้เด่นที่3รองที่9ค่ะ2ตัวให้ที่31 32 95 94เน้นที่31 95เบิ้ลที่33กับ99 3ตัวให้ที่395 949 931เน้นที่395กับ931ค่ะ แนวทางของอน้อยนำโชคนะคะเอาแคปหน้าจออน้อยนำโชคแล้วก็หลวงพี่แขกแคปหน้าจอเนาะของเซียนชนะค่ะ แล้วก็ของแม่มารวยตามต่อตามติด ตัวเลขแนวทางของเซียนชนะแม่มารวยกับขอบคุณหลายๆค่ะที่ให้แนวทางมาวางทางจอมาว่าจะเป็นของแม่มารวยเซียนชนะอน้อยนำโชคแล้วก็ของหลวงพี่แขกกับขอบพระคุณหลายๆเด้อค่ะ ที่ให้ตัวเลขมาขอให้แนวทางปังๆขอให้ FC ได้โชคได้ลาภนำกับทุกผู้ทุกคนแล้วก็กราบขอบพระคุณ FC แฟนคลับทุกๆท่านที่เข้ามาติดตามทุกการกดไลค์ทุกการกดแชร์แล้วก็ที่เข้ามาติดตามกับขอบคุณหลายๆค่ะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าเนาะค่ะ คลิปนี้ก็สวัสดีค่ะ